สมาคมชาวเชียงใหม่เชื้อสายยูนาน ร่วมกับเทศบาลนครเชียงใหม่ จัดการแข่งขันบาสเกตบอลชิงถ้วยเกียรติยศ พร้อมเงินรางวัลกว่า 400,000 บาทในรายการ ยูนานคัพ
เมื่อวันที่
เชียงใหม่
26 กันยายน
2023 2566 ท่านหยางโจ รักษาการกงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดเชียงใหม่ และนายอัศนีบูรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ นางศิโรจน์รัตน์ชัยสิรินายกสมาคมชาวเชียงใหม่เชื้อสายยูนาน ร่วมแถลงข่าวการเตรียมจัดการแข่งขันบาสเกตบอลรายการยูนานคัพเชียงใหม่ 2023 ที่โรงแรมสมายล้านนาอำเภอเมือง
ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างและกระชับความสัมพันธ์
จังหวัดเชียงใหม่สัมพันธ์อันดีระหว่าง หมู่บ้านที่เป็นสมาชิกในสมาคมที่อาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก รวมทั้งพี่น้องประชาชนทั่วไปในจังหวัดเชียงใหม่ จะได้รู้จักสมาคมชาวเชียงใหม่เชื้อสายยูนานมากขึ้น พร้อมทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมเยาวชนให้เล่นกีฬาและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ การแข่งขันบาสเกตบอลในรายการยูนานคัพเชียงใหม่ 2023 แบ่งออกเป็น
ประเภทประชาชนได้แก่
4 ประเภทชายทั่วไป เฉพาะทีมหมู่บ้าน เยาวชนชายอายุไม่เกิน 18 ปี เฉพาะทีมหมู่บ้าน ทีมประชาชนทั่วไป และทีมอาวุโสชาย 45 ปีขึ้นไป โดยได้รับสมัครทีมร่วมรายการแข่งขันไปแล้วเมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมา ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดแบ่งเป็นประเภท ประชาชนชายหรือหมู่บ้าน ประเภทประชาชนชายวงเล็บหมู่บ้าน จำนวน 9 ทีม ทีมเยาวชนชายอายุไม่เกิน 18 ปี จำนวน 6 ทีม ทีมประชาชนชายทั่วไป จำนวน 12 ทีม และทีมอาวุโสชาย 45 ปีขึ้นไปจำนวน 4 ทีม
เราลองมาฟังคณะกรรมการ
ผู้จัดการแข่งขันเล่าให้ฟังดังนี้เชิญรับฟังครับ
呀，我们能在这边生根发展，完全要感谢太皇的恩典。这些云南人，我们来自中国啊，但是呢，我们接受了太皇的恩典，我们能够在这个美丽的土地上，我们来自中国啊，但是呢，我们接受了太皇的恩典，我们能够在这个美丽的土地上，我们清迈云南杯就是为了宣传我们清迈，宣传我们清迈，还有呢，宣传我们这个华夏华人的这个。
บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053-240-829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการให้ โรงแรมเชียงใหม่ไนท์บาซ่าบลูติก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่พักสะอาดปลอดภัยไปมาสะดวก ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย บีโก้ ผงและน้ำยากำจัดปลวก ปลอดภัยกับผู้ใช้ อันตรายสำหรับปลวก เพราะผลิตจากพืชพันธุ์และแร่ธาตุธรรมชาติ